ค่ะพบกับช่องสาวบ้านฮี channel นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้สาวบ้านฮี channel ก็ได้มาภูยอดทรัพย์ค่ะ ภูยอดทรัพย์ ค่ะ
สำหรับท่านใดที่จะถวายน้ำนะครับน้ำก็อยู่ตรง
สวยงามมากค่ะ
ศาลาด้านนั้นนะครับแพ็คยี่สิบเก้าบาทนะครับ
วิวทิวทัศน์ล้อมล้อมนอนนะพี่น้อง ค่ะ วิวดีแฮะ
เขียนชื่อนามสกุลบนแพ็คน้ำแล้วก็ยกน้ำไปได้เลยนะครับ ตรงที่สลากเปิดทรัพย์
ค่ะ
นะครับ ผมเขียนชื่อด้วยนะครับ ผมชื่อนามสกุลบนแพ็คน้ำนะครับ
วิวทิวทัศน์ ค่ะ
สังฆทานก็ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
พี่น้องๆค่ะ
ก็ไปตรงสลากเปิดทรัพย์ ที่เดียวกันนะครับ ตรงนั้นจะมีการร่วมสร้างหนองทางตามศรัทธาด้วยนะครับ
ค่ะ ที่ก็ ภูยอดรวยจ้า
ในการถวายน้ำ
ปู่องค์ดำด้วยพี่น้องค่ะ
ก็ ทำให้ครอบครัวเรานะครับผม
ข้างหน้าจะเป็นปู่องค์ดำค่ะ
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่วมเย็นเป็นสุขนะครับ
ปีนี้ก็เป็นเดือน เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของสาวบ้านฮี channel นะคะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ก็หันกสิได้เว้นบ้างได้มาทำบุญเนาะพี่น้อง
น้ำในส่วนนี้ท่านพระอาจารย์จะนำไป นะครับ ตู้วันศุกร์นะครับ หรือว่าทุกวันอาทิตย์นะครับ
ชมวิวค่ะ ปู่องค์ดำพญานาคราชปู่องค์ดำค่ะ
เพื่อให้โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่นะครับมีผู้ป่วยได้ ได้ใช้น้ำนะครับผมซึ่งทุกท่านที่มาถวายตรงนี้นะครับ
สวยงามมากค่ะ งามบ่พี่น้อง
ขอเชิญทุกท่านนะครับผม
ค่ะ วิวสวยมาก
สำหรับท่านใดที่จะเข้าไปหาปู่ดำก็บูชาดอกไม้จุดนี้นะครับ
ใช่
เพื่อเข้าไปหาปู่ดำนะครับต้องกล้องด้วยกันนะครับผม
สวยมาก
ด้านในจะไม่มีดอกไม้หรือวัตถุนะครับผม
ค่ะ นี่จะเป็นเครื่องไหว้ค่ะ
ชุดใหญ่ก็จะเป็นชุดละร้อยนะครับผมบายสีร้อยหนึ่งนะครับ
เครื่องไหว้ไข่ต้มแล้วก็
แล้วก็เป็นพวงมาลัยก็ยี่สิบบาท เลขเสี่ยงโชคก็จะอยู่ในชุดใหญ่นะครับ
ส้มค่ะ
สามารถหยิบมาได้เลยนะครับนะครับ
ชมบรรยากาศค่ะ ก็จะรอ พี่น้อง ค่ะ
ถวายดินสร้างวัดภูยอดรวยก็ขอเรียนเชิญตรงนี้ได้เลยครับท่านใดที่จะถวายดิน
สวยมาก
นะครับผมขอเรียนเชิญได้นะครับ
ค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามจ้า ค่ะ มีแต่จุด
ท่านใดที่มาแล้วสามารถสอบถามได้นะครับท่านใดที่เดินทางมาแล้วนะครับ
วิวงามๆด้วยพี่น้องค่ะ สาววันนี้ก็ให้เด็กขึ้นไปไหว้เพิ่นเนาะค่ะก็ถ่ายวิว
ดอกไม้อยู่นี่ครับคุณแม่
สวยๆฝากพี่ฝากน้องสักก่อนนะพี่น้อง
กันเขาจะไหว้พระก่อนทั้งคุณนะครับไหว้พระตามนักศรัทธาครับผม
จ้ะ
ทางผลเด้อหลวงพ่อมาลัยสีแดงที่แขวนอยู่ยางไปเลยครับผม
ค่ะ
เปิดครับทางเหนือ
ตรงนู้นจะเป็นจุด
โอ้หลวงพ่อมาลัยสีแดงเป็นแขวนไว้อยู่
ที่เป็นไหว้พระนะคะ
ตามกำลังศรัทธานะครับ ไหว้องค์พระพุทธด้วยครับผม เพื่อเขาไปหาปูงดำก่อนนะครับเพื่อเขามาบูชา ดอกไม้จุดด้านนี้ของในการเพื่อเขาไปหาปูงดำด้านในนะครับ
วิวสวยๆจ้ะ คนก็มาหลายได้มานี่พี่น้องค่ะ สาวนี่ก็มาหอแล้วนะจ๊ะภูยอดรวยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงที่หมายโดยปลอดภัยค่ะขอบ ชมจุดนี้นะพี่น้องจะเป็นปู แต่เป็นตากระยายเนาะค่ะเนาะจุดนี้